สวัสดีค่ะ อัปเดตการเลี้ยงจิ้งหรีดกันต่อนะ ตอนนี้อากาศเริ่มอุ่นขึ้นเพื่อนๆ ตอนนี้อากาศอยู่ที่ 30 องศา ที่บ้านอันนี้นะ อุ่นขึ้นอากาศแบบเนี้ยแมลงชอบ แล้วก็เติมอาหารเติมน้ำให้ รู้สึกว่า กินอาหารดีขึ้น นะ รีบๆมากินอาหารแม่ลูก โตไวๆ จะได้ผลิตเงินให้แม่ ต้องคุยกับเขาคุยกับเขา เขากินอาหารดีเราก็ใจชื้นขึ้นเพื่อน ก็จะได้โตไวหน่อยนะคะ ช่วงก่อนหน้านั้นนี่แมลงขาดตลาดมาก เขตนิดเองนี่ไม่มีใครโตเลย ตามหาแมลงกันให้ควัก นะแล้วก็รุ่นนี้ที่จะออกสู่ตลาดน่าจะเยอะ เพราะส่วนใหญ่ติดหนาวกันหมด พอโตก็จะโตรุ่นเดียวกันหมดนะ ฉะนั้นวางแผนดีๆนะคะ เพื่อนๆสำหรับท่านไหนที่เลี้ยงหลายๆบ่อแล้วก็ไม่ต้องไปซีเรียสว่าจะขายไม่ได้ เดี๋ยวสักพักหนึ่งเดือน2เดือนก็จะเข้าสู่เทศกาลสงกรานต์ขายดีอีกเช่นกัน ไม่ต้องกังวลสำหรับท่านไหนที่ออกหลายๆโล หลายๆร้อยโลหลายๆตันอะไรเงี้ยยังไงก็ขายได้นะ ส่วนในเรื่อง แมลงช่วงนี้ ก็จะเป็นในเรื่องกักเล็กอยู่ในวัยกักเล็กนะบางบ่อของนิดมีหลายรุ่น บางบ่อจะเริ่มติดปีกแล้วพอเริ่มอากาศอุ่นขึ้นก็ใจชื้นขึ้นหน่อย โตวันโตคืนนะมาดูอีกวันก็จะโตวันโตคืน แต่ปัญหาที่ เลี้ยงตอนหน้าหนาวแล้วก็เจอปัญหาเด่นชัดมากที่สุด จนกระทั่งถึงตอนเนี้ยก็คือแมลงจะเริ่ม ต่างไซส์เยอะ ค่าไซส์จะเยอะ เนื่องจากว่าโตไม่ทันกัน จริงๆการแก้ปัญหาค่าไซส์ แก้ยากเพื่อนๆเป็นปัญหาที่ อยู่กับคนเลี้ยง มาตั้งแต่รุ่นแรกยันรุ่นปัจจุบันผ่านมากี่ปี เรื่องนี้ก็แก้ไม่ค่อยจะได้นะคะ การเติบโตของแมลงมันมีตัวแปรหลายอย่าง สิ่งที่เราควบคุมได้เราควบคุมเสียสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ก็คือการกินของแต่ละตัว เขาจะกินเก่งกินไม่เก่งไม่เหมือนกัน ฉะนั้นมันจะมีค่าไซส์อยู่ เราทำได้ดีที่สุดก็คือลดปริมาณการคัดไซส์ลง เวลาคัดออกมันก็จะได้ง่ายขึ้นนะ ก็ดีไปสำหรับท่านไหนที่ไม่ต้องคัดแมลง เก็บกี่โลก็คือขายไปหมด ส่วนใหญ่จะเน้นไปแปรรูป แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสดิ้งซะส่วนใหญ่ที่จะแปรรูปบดเป็นผงแป้งนะ แบบนั้นเขาจะไม่ ต้องคัดอะไรให้เขามาก ระวังแค่ในเรื่องของสารปนเปื้อนสารเคมี เนื่องจากจะเป็นสินค้าประเภทส่งออก ค่อนข้างฟิกในเรื่องของ ความปลอดภัยต่อผู้บริโภค ฉะนั้นเงื่อนไขมันจะเยอะนะคะ ส่วนจิ้งหรีดที่เราเลี้ยงเราก็ขายเองเนี่ย ไม่ต้องอะไรมาก ขอแค่คนกินเรา happy คนขายก็ happy คนเลี้ยงก็ happy ก็ง่ายๆ win-win อัปเดตกันประมาณนี้ อาจจะเหมือนไม่ได้ความรู้ แต่ทุกคลิปของน้านิดจะสอดแทรกในเรื่องของแนวคิด ให้เพื่อนๆคิดบวกนะ การทำอาชีพแต่ละอาชีพ มันต้องมีพลังใจอย่างมากเพื่อนๆ เจอปัญหามันก็จะมีในเรื่องของ สิ่งดีๆที่อยู่ในนั้น พยายามมองมันให้ออก พยายามมองหาให้เจอ แล้วเราจะมีพลังในการก้าวต่อไป สู้ๆค่ะ เป็นกำลังใจให้ทุกๆท่าน